เฮ้ยทำไมลูกค้ามาซื้อรถรุ่นเดิม แต่เปลี่ยนสีแค่นั้น ป้ายแดงนะ 929,000 บาท แต่ตอนนี้อยู่กับเรานะ คุณหั่นไปเลยเกือบครึ่งราคา เหลือแค่ 500,000 กว่าบาท โคตรถูก สำหรับลูกค้าที่ออกกับเราไปเนี่ย เราดูแลหมดเลยนะ รับประกันจาก Nissan มอเตอร์ด้วย ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับ คุณแอปจากสยาม Nissan อุบลเนาะ วันนี้รถใหม่มาก เพิ่งมาลงอีกคันหนึ่งแล้ว ปกติเนี่ยท่านผู้ชมก็จะเห็นว่าเฮ้ยคุณแอปเนี่ยรีวิวคลิกค่อนข้างบ่อย คลิกเนี่ยผมค่อนข้างรีวิวบ่อย แล้วก็มีหลายคันด้วย แต่ตอนเนี้ยในเต็นท์เราเนี่ยเรามีอยู่ 3 คัน คันเนี้ยก็คือคันน้องใหม่ที่เพิ่งมาเลย แต่คันนี้ต้องบอกก่อนนะ คันก่อนหน้านี้ที่ผมได้เป็นของ Nissan มอเตอร์นะที่ผมได้มาเป็น 10-20 คัน แต่คันเนี้ยเป็นลูกค้าขายเองนะครับเรียกว่ารถบ้านเลย อันเนี้ยแล้วเป็น Gen 2 ด้วยนะครับ ตัวเนี้ยเป็นคลิกตัวท็อปนะ 1.2 VL นะ ปี 2023 ใหม่มาก ใหม่มากนะ ปี 2023 วิ่งเพียง 49,000 กิโลเท่านั้น อยากรู้ไหมว่าลูกค้าขายคันนี้แล้วซื้อคันไหนต่อ ลูกค้าเป็นลูกค้าฝรั่งต่างชาตินะ ตอนแรกอ่ะแกขับคันสีเนี่ยสีน้ำเงินนะ รู้ป่ะแกมาเปลี่ยนคลิกคันเดิม แต่แกเปลี่ยนสี ผมก็แบบเฮ้ยอีหยังวะ คือแอบงงกับลูกค้า เฮ้ยมันมีลูกค้าแบบนี้จริงๆนะเนี่ย คือเนี่ยที่ผมอยากจะแชร์ให้ท่านผู้ชมฟัง หรือว่าคนที่ติดตามในช่องเราว่าเฮ้ยทำไมรถมึงมันใหม่จังวะ แต่จริงๆมันมีลูกค้าแบบอย่างเงี้ยแล้วหนึ่งในนั้นก็คืออย่างเงี้ยเนี่ยคือเป็นลูกค้าต่างชาติเลย ผมสังเกตแล้วลูกค้าต่างชาติจะมีเขาเรียกอะไรพฤติกรรมหรือไลฟ์สไตล์ในการบริโภคที่มันแปลกๆอย่างเงี้ยแหละคือบางทีนะเขาไม่พอใจเฮ้ยฉันขับสีเนี่ย2 ปีแล้วฉันเบื่อกูเปลี่ยนสีเลย เดี๋ยวมาเริ่มรีวิวกันตัวเนี้ยจริงๆต้องบอกก่อนนะ ตัวเนี้ยเป็น Gen 2 แล้วเป็น Gen ใหม่ล่าสุดที่ขายบนโชว์รูมเลย ตัวเนี้ยป้ายแดงนะ 929,000 บาทนะ แต่ตอนนี้อยู่กับเรานะ คุณหั่นไปเลยเกือบครึ่งราคา เหลือแค่ 500,000 กว่าบาท โคตรถูก มาดูกันนะฮะ เนี่ยผมอะรีวิวเน้นๆเลย สีเนี่ยเป็นสีน้ำเงินนะ เป็นสีน้ำเงินเมทัลลิก คล้ายๆ Autech ตัวเนี้ยเป็นตัวท็อป VL นะครับ เราได้อะไร ไฟ เห็นไหม สวยใส LED แล้วเป็นหลอดเส้น Lightning ตัวเนี้ยตัวท็อปนะ ได้ไฟตัดหมอกแล้ว อย่างที่บอกไปโลโก้ Nissan ขนาดใหญ่ตัวนี้ ตัวเนี้ยจริงๆมีเซ็นเซอร์นะ ปกติมันจะช่วยในการขับขี่เนี่ยเขาเรียกว่า emergency brake ตัวเนี้ยสามารถใช้ได้จริงนะ เพราะผมก็เคยใช้อยู่รุ่นนี้ มาดูรอบคันก่อน ลูกค้าก็จะบอก เฮ้ยแม่งรถมันเปลี่ยนมันต้องมีปัญหาแน่เลย อยากจะบอกให้แม่งไม่มีเลย คันเนี้ยมาเข้าศูนย์ผมตรงทุกระยะ แล้วฝรั่งท่านนี้นะ ตอนแรกอ่ะเขาก็ไม่ได้คิดจะเปลี่ยนนะ แต่คือแกแบบมาเดินดูรถ เออสีนี้สวย แกก็เลยเปลี่ยน ผมก็แบบแอบงงอยู่ แต่เราก็ไม่ขัดนะ เพราะลูกค้ามีกำลัง มาดูต่อยางเนี่ยเป็นตัวยางที่ติดตัวรถกับเขาเลย ซึ่งจริงๆลูกค้าใช้ค่อนข้างไปพอสมควรแล้ว ในกรณีที่ลูกค้ามาดูคันนี้แล้วถูกใจหรือว่าอยากจะเปลี่ยนมาคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวผมดูแลให้ ตัวนี้ไฟข้างเป็น LED แล้วนะครับ และอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้มีกล้อง 360 องศา อีกมาดูกันต่อ ตัวเนี้ยลูกค้าได้อะไรได้กุญแจ 2 ดอกแล้ว ตัวนี้เป็นสีน้ำเงินเมทัลลิกสวยมาก ล้อแบบนี้เลย ผมให้ดูผิวพรรณโดยรวมนะครับข้างหลังเทคโนโลยี e-power ที่ Nissan ให้มานะครับที่ขายดีมากๆเลยตอนนี้เนาะนี่ผมมาให้ดูอย่างนี้นี่มาดูเลยเม็ดน็อตแต่ละจุดให้ดูอย่างนี้ ไม่มีไขนะ เดิมๆนะครับสีน้ำเงินเดิมๆจากโรงงานเลย มาในส่วนของอุปกรณ์นะตัวนี้จริงๆอ่ะมันไม่ได้แถมกับตัวรถนะพอดีผมขายมือหนึ่งตัวเนี้ยลูกค้าต้องซื้อเองประมาณน่าจะเกือบ 2,000 พันกว่าบาทนี่แหละนะครับอันนี้ไม่แน่ใจเนาะไม่แน่ใจราคาอันนี้มาให้ดูความเดิมก่อนมาให้ดูความเดิมนี่ลูกค้าคนเดิมอย่างที่ผมบอกไปเป็นต่างชาติแกไม่ได้ใช้เลยนะคือแกตอนแรกอะมาเข้าศูนย์เช็คระยะกับเราปกติแล้วพอดีน่าจะโดนทีมขายผมไปแนะนำบอกว่าเฮ้ยมีสีใหม่แกก็ไปดูสีใหม่แล้วแกก็เฮ้ยฉันชอบสีนี้ฉันเอาสีใหม่เลยฉันเบื่อสีน้ำเงินแล้วคือสิ่งที่มันฮาก็คือว่าผมงงว่าเฮ้ยทำไมลูกค้ามาซื้อรถรุ่นเดิมแต่เปลี่ยนสีแค่นั้นนะครับโอเคอันเนี้ยรอบคันเลยป้าเดี๋ยวผมไปดูภายในกันอย่างที่บอกไปเนอะถ้าลูกค้าสนใจก็มาพูดคุยกันได้แล้วก็เรากันเองอยู่แล้วนะครับรอบก่อนที่รีวิว Honda City ไปแล้วนะบอกก่อนรีวิวเสร็จลูกค้าดูเดอปุ๊บเฮ้ยสนใจซื้อสดเลยนะครับป่ะไปดูภายในกัน มาดูฮะเห็นไหมมาดูภายในสิ่งที่เราเตะตาคืออะไรเป็นไฟเนี่ยเขาเรียกว่าไฟ ambient light ซึ่งไฟ ambient light ตัวเนี้ยคุณสามารถเปลี่ยนสีได้ประมาณ 7-8 สีเลยนะตัวเนี้ยคุณสามารถเปลี่ยนได้ข้างหลังก็มีให้นะลูกค้าอันนี้บอกก่อนนะผมขอเข้าไปดูก่อนนี่คันเนี้ยมาดูกันเลยดีกว่าลูกค้าเข้าศูนย์มานี่ ใบเช็คศูนย์ยังอยู่เลยนี่เห็นไหมยังใช้ไม่หมดนะตอนเนี้ยคือไมล์เนี่ย 49,000 นะครับไมล์เนี่ย 49,000 แต่ต้องบอกก่อนปกติลูกค้าที่มาออกกับเราเราก็เช็คให้อีกรอบหนึ่งอยู่ดีเพื่อความสบายใจของทุกคนนะครับเพราะเราเป็นศูนย์มาตรฐานอยู่แล้วไปขออนุญาตสตาร์ทนิดนึงตัวเนี้ยอยากจะบอกว่าทำไมถึงขายดีรู้ไหมเพราะว่าเครื่องอ่ะมันเป็นเครื่อง 1.2 นะครับเครื่อง 1.2 เนี่ยลูกค้าจะบอกเฮ้ยเครื่องมันเล็กนี่หว่าอย่างเงี้ยมันวิ่งไหวเหรอแต่จริงๆอ่ะมาให้กำลังขับอ่ะแรงม้าสูงสุด136แรงม้าและประหยัดน้ำมันมากคือตัวเนี้ย26 โลลิตรเชื่อผมผมอ่ะขับมาแล้วเพราะว่าผมขับจนขายทิ้งไปแล้วคิดดู26 โลลิตรประหยัดมากๆและอีกอย่างหนึ่งลูกค้าจะชอบมีคำถามทุกคนเลยเวลามาถามผมเฮ้ยคุณแอปอย่างเงี้ยมันมีระบบไฟฟ้ากับระบบเครื่องเนี้ยเราก็ต้องดูแล2ระบบอ่ะอันนั้นก็ใช่อยู่แต่ต้องบอกก่อนนะการดูแลรักษาหลังการขายเนี่ยเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ย 1.2 อ่ะคุณเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเท่าราคา Nissan มาร์คพันกว่าบาทอ่ะผมบอกให้เนี่ยผมขายนะผมมีพวกแบบ TOYOTA Cross นะ 1.8 คุณเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องอ่ะแพงกว่าคันนี้อีกนะ 3,000 กว่าบาทถูกไหมนะเพราะมันตามขนาดของเครื่องแต่ตัวเนี้ยเครื่องเขาเป็นเครื่อง 1.2 แค่เอาไปปั่นกระแสไฟแล้วก็เข้าสู่อินเวอร์เตอร์แล้วก็ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้า 100% เลยมาดูกันต่อออปชั่นนะครับแบบนี้เลยบลูทูธ auto Android หรือว่าอะไรใช้ได้หมดแล้วเพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวใหม่จริงๆมันรองรับทุกอย่างอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ฟังก่อน นะครับนี่คือจริงๆอ่ะเครื่องเสียงเขาไม่ขี้เหร่เลยแล้วอีกจุดหนึ่งตัวนี้เป็นตัวท็อปที่ผมชอบมากนะตัวท็อปเท่านั้นของ Nissan Kicks ที่จะมีมาดูนี่นี่ เป็นกล้องมองหลังจริงๆอ่ะคือถ้าคุณรำคาญนะถ้าสมมติดึกๆเนี่ยมันแสงหรี่ตาแบบใส่ตาคุณเนี่ยคุณสามารถลดระดับแบบนี้ได้นะครับมันก็จะเป็นกระจกธรรมดาส่องหลังใช่ไหมแต่ในกรณีที่สมมุติคุณมีสัมภาระเยอะๆตัวเนี้ยเป็นฟังก์ชันที่ตอบโจทย์มากนะเพราะปกติตัวเนี้ยในรถยุโรปมีทุกคันนะครับรถแพงๆยุโรปเนี่ยมีทุกคันแต่ตัวเนี้ยคุณได้แล้วใน Nissan Kicks คันนี้คือออปชั่นเขามีให้เต็มดูความสะอาดก่อนเห็นไหมฝ้าเพดานลูกค้าคนเดินเป็นต่างชาติเนี่ยค่อนข้างเรียบร้อยนะครับนี่เห็นไหมฝ้าเพดานสะอาดเบาะเป็นเบาะหนังแบบนี้เลยเห็นไหมเบาะเป็นเบาะหนังนะฮะเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปแล้วอีกอย่างหนึ่งที่คุณสังเกตได้พวงมาลัยตัวเนี้ยมันจับกระชับมือมากเพราะมันเป็นหนังเห็นไหมมาดูใกล้ๆเลยมันเป็นหนังคุณภาพดีนะไม่ค่อยร่อนง่ายเลยนะครับบอกเลยตัวเนี้ยเป็นพวงมาลัย multifunction เนาะมี cruise control ให้ด้วยตัวเนี้ยพูดถึงอย่างที่ผมบอกไปเนาะมี emergency brake ให้ตัวเนี้ยทำงานได้จริงนะครับในกรณีที่ลูกค้าขับไปแล้วไม่ลดความเร็วนะจะชนเป้าหมายเนี่ยตัวเนี้ยมันจะมีออโต้ตัดให้นิดนึงเพื่อกระชากให้ลูกค้ามีสติกลับมาอย่างที่ผมบอกไปเนอะคันเนี้ยน่าใช้มากๆเลยเพราะว่ามันประหยัดน้ำมันและดูแลหลังการขายก็ถูกอีกด้วยระบบเกียร์จะเป็นแบบระบบแบบตัวใหม่แล้วเห็นไหมเป็นแค่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงแบบนี้เลยแล้วเวลากดหยุดกดจิ้มคือฟังก์ชันเนี่ยใช้ง่ายมากแล้วโหมดนะมีหลายโหมดมี3โหมดมั้งเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเห็นไหม Sport Eco นะฮะประหยัดน้ำมันตามนี้เลยคุณกดแค่ตรงเนี้ยอันนี้เป็นโหมดปกติก็คือจะไม่มีแรงหน่วงรถไฟฟ้าทำไมคันเนี้ยคนถึงชอบเพราะอะไรเพราะว่ามันไม่ต้องรอชาร์จนะครับแต่การขับเคลื่อนเหมือนรถไฟฟ้า 100% 0 ถึง 100 คันนี้ทำได้แค่ 8 วิบอกเลย 8 วิเนี่ยในรถไซส์ B segment SUV เนี่ยคันเนี้ยเรียกว่าเร็วที่สุดแล้วนะครับเรียกว่าเร็วเลยถ้าคุณเทียบกันไมล์น้อยมากนะ 49,000 49,000 นี่ผมให้ดูแบบนี้เลยเรียวๆแบบนี้เลยปะเดี๋ยวพาไปดูข้างหลังต่อไป ในส่วนของด้านหลังลูกค้าจะสังเกตไหม material เนี่ย มันจะมีแบบว่าตัวเห็นไหม วัสดุเขาค่อนข้างดีแล้วก็เบาะหนังมี ISOFIX ให้แล้วนะครับแบบนี้เลยเบาะยังแน่นๆอยู่เลยนะครับลูกค้าไม่ได้ใช้งานดุอะไรขนาดนั้นอีกอย่างหนึ่งที่ลูกค้าจะสังเกตคือคันเนี้ยจะมีพรมเข้ารูปให้ด้วย พรมเข้ารูปตัวเนี้ยเกือบ 5,000 บาทเพราะตัวเนี้ยทางเราก็ขายอยู่ในส่วนของอำนวยความสะดวกเนาะเราขออนุญาตเข้าไปนิดนึงนะครับผมสูงเกือบ180เนาะตัวนี้เลยเห็นไหมมีที่ชาร์จ USB ให้2ช่องด้วยตัวนี้นะครับแบบนี้ห้องโดยสารนะค่อนข้างกว้างผมบอกเลยว่าถ้าเป็นผู้หญิงอะนั่งได้3คนแต่ถ้าเป็นไซส์ผมอะถ้าจะนั่งสบายนะ2คนพอ3คนนั่งได้ไหมนั่งได้แต่คืออาจจะอึดอัดนะเพราะผมตัวใหญ่ไปมาดูเม็ดน็อตแต่ละจุดกันว่าคันนี้เดิมขนาดไหนครับ อ่ะนี่ เมื่อกี้เพิ่งเปิดเจอเลยเมื่อกี้ตากล้องทักบอกเฮ้ยคุณแอปมันมี welcome นี่เหรอสมมุติเวลาดึกๆเนี่ยเวลาคุณไปจอดเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็นไฟอย่างนี้เลยเห็นไหมไฟแบบนี้เลยคือจริงๆอ่ะคุณเปลี่ยนสีได้นะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะตัวเนี้ยมันจะเปลี่ยนสีได้คือคุณเปลี่ยนสีได้ประมาณ7สีนะครับตัวเนี้ยก็จะมีไฟเห็นไหมคำว่าคลิกแบบนี้เลย โอเคมาดูเม็ดน็อตกันนี่เห็นไหมสีน้ำเงิน น็อตเชื่อมต่อ เห็นไหมเดิมนะเดิมนะผมให้ดูนี่รถที่นี่ผมรับประกันทุกคันนะคันไหนที่ผมรีวิวนะครับหรือว่าเด็กผมรีวิวนะผมรับประกันทุกคันนะครับเห็นไหมน็อตเดิมๆกระดูกงูเห็นไหม แห้งๆเดิมๆนะครับ น็อตเชื่อมต่อประตูหลังนี่แต่ละจุดเดิมๆนะไม่มีทำสีดูสติกเกอร์ไม่ได้ทำสีเลยนะคันเนี้ยยังไม่มีการเก็บสีเลยเราให้ดูลูกค้าแบบนี้เดิมๆเลยคือลูกค้าใช้มาอย่างเงี้ยมาเราก็มาขายลูกค้าแบบนี้เลยนะครับบอกเลยเราดูแลให้ลูกค้าเห็นไหมเดิมๆนะไล่ช้าๆเลยไม่แน่ใจว่ากล้องมองเห็นหรือเปล่านะครับ นี่อยากให้ดูแบบเดิมๆนี้คือรถอ่ะมันน่าใช้เพราะอะไร1คุณได้รถปีใหม่ไม่น้อยและลูกค้าเข้าศูนย์บริการตลอดคือมันน่าใช้มากๆรถเนี่ยบอกนะบางคันเนี่ยเข้าเป็นแสนโลนะแสนสองแสนแต่มาเข้ากับเราเนี่ยหมายถึงว่าเข้าศูนย์บริการทั่วไปก็ได้รถเนี่ยจริงๆอ่ะคือเขามีการ maintenance บำรุงรักษาค่อนข้างดีสามารถใช้ได้นานบางคันเนี่ยผมเคยเจอนะนาวาร่ามาขายผมอ่ะไม่500,000 600,000ดีนะแต่ราคาเวลาขายต่อก็ต้องบอกตรงตามไมล์อันนี้เลยนี่แบบนี้ สวยงามสวยงามนะครับแบบนี้นิ่งๆนะดูหลังคาก่อนเดี๋ยวไม่ให้ดูหลังคารถปีครึ่งนะฮะปีนิดๆเพราะปีนี้ยังไม่จบ 2025 นะครับเห็นไหมมีครีบฉลามให้ด้วยน็อตแต่ละจุดเชื่อมต่อประตูนะฮะแบบนี้ให้ดูอันอย่างนี้เลยเรียวๆนะครับสีน้ำเงินสวยนะคืออยากให้ลูกค้ามาดูตอนแดดๆคือมันสวยจริง นี่เห็นไหมครับ แบบนี้เดิมๆนะครับอ่ะมาดูนี่ นะฮะ นี่เลยแต่นี้ก็ต้องบอกลูกค้าตรงๆนะอย่างเช่นมันคันเนี้ยก็จะมีริ้วรอยนิดนึงนะเท่าที่ผมสังเกตนะที่ผมมองดูด้วยตาเปล่าอย่างนี้เลยเห็นไหมมันจะมีริ้วรอยคล้ายๆเหมือนแบบเป็นกิ่งไม้นะครับเหมือนลูกค้าเหมือนประมาณว่าขับไปโดนกิ่งไม้นะครับนิดนึงข้างทางนี่ปะเดี๋ยวผมพามาดูด้านหน้าต่อนะพามาดูด้านหน้าคันเนี้ยเนี่ยสตาร์ทรถอยู่นะสตาร์ทรถอยู่เงียบไหม เงียบโอเค โด จริงๆมีรถใหม่ๆเนี่ยพูดถึงอะเวลารีวิวนะมันรีวิวง่ายมากเลยนะคือเพราะว่ารถมันขายด้วยตัวมันเองในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะในส่วนตัวของผมนะที่กันความร้อนใหม่กริบเห็นไหมแต่ละจุดแต่ละจุดรูกลมรูกลมไม่มีอุบัติเหตุเลยรถแห้งๆนะอันนี้เลยเห็นไหมน็อตเดิมนะครับเดิมนะเดิมเบ้าเดิมเบ้าเดิมทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับเห็นไหมแห้งๆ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 นี่เครื่องแบบของ Nissan เลยนวัตกรรม e-power อยู่ตรงนี้เลยอย่างที่บอกไปแรงขับเคลื่อนไม่น้อยนะเครื่อง 1.2 ไม่ได้ไปขับเคลื่อนล้อนะครับไม่ได้ไปขับเคลื่อนล้อแต่เอามานะฮะปั่นไฟเฉยๆนะครับคันนี้มาให้ดูเห็นไหมเดิมๆนะ เดิมๆนะครับ โอเคมาถึงท้ายคลิปแล้วโปรโมชั่นคันนี้นะฮะอย่างที่บอกไปออกป้ายแดงเนี่ย 900,000 29,000 บาท คุณได้ตัวท็อปเลยนะ ป้ายแดง แต่ตอนเนี้ยอยู่หน้าเต็นท์แล้ว ไม่ใช่เต็นท์โชว์รูมเราเอง เราขายคันนี้และเราก็ดูแลคันนี้เองนะครับกับมือสำหรับลูกค้าที่ออกกับเราไปเนี่ยเราดูแลหมดเลยนะรับประกันจาก Nissan มอเตอร์ด้วยนะคะเดี๋ยวเราดูแลให้ตรงนี้เป็นแพ็กเกจที่เราพ่วงให้คันเนี้ยโปรโมชั่นพิเศษเลยนะฮะจริงๆอ่ะไปดูนะ 500,000 ปลายเนี่ยมีคนตั้งนะ 500,000 ปลายมีคนตั้ง 600,000 ต้นมีคนตั้งเอาง่ายๆเลยคุยกันเอง 569,000 บาท 569,000 บาท เปลี่ยนของเหลวให้ทุกอย่างก่อนออกด้วย อีกอย่างหนึ่งใจป้ำเลยเปลี่ยนยางพร้อมออกเลยนะคันเนี้ยเขาเรียกว่าขายเอาสังคมนะอันนี้บอกตรงๆพอลูกค้ามาเนี่ยคุณรู้ไหมว่าไปซื้อลูกค้าเนี่ยลูกค้าเขาอยากเปลี่ยนสีจริงนะแต่เราต้องซื้อลูกค้าเขาแพงมากนะเพราะรถลูกค้ามันไม่มีอะไรเลยมันสวยนะครับลูกค้าเดิมมากอย่างที่บอกไปรถคันนี้ประวัติดีคนขายน่าเชื่อถือลูกค้าสามารถเช็คได้นะครับกุญแจ2ดอกนะครับลูกค้าคนเดิมเป็นต่างชาติมาซื้อใหม่เป็น Nissan คิกแค่เปลี่ยนสีเท่านั้นยังไงผมคุณแอปนะจากสยาม Nissan อุบลนะฝากเจ้าคันนี้ด้วยคลิกนะฮะ 1.2 VL ตัวท็อปนะฮะปี 2023 นะบอกเลยสวยๆแบบนี้เลยนะครับลูกค้ารีบมาเอานะตัวนี้เป็น gen ใหม่เขาเรียกเป็น gen ปัจจุบันเพราะว่าตัวหัวเกียร์เนี่ยมันเปลี่ยนเหมือนตัวปกติแล้วที่ขายหน้าโชว์รูมนะตัวนี้จะค่อนข้างขายดีหายากด้วยเพราะไม่ค่อยมีใครขายบอกเลยประหยัดน้ำมันมาก26 โลลิตรมีให้เห็นยังไงผมวันนี้คุณแอปก็ขอตัวลาไปก่อนช้าอดหมดนะจ๊ะขอบคุณนะครับ